สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องช่องน้องสาวบ่าวถิ่นนะคะ ตอนนี้ลุงพลก็ได้มาถึงแล้วนะคะ รอให้ลุงลงรถอยู่ค่ะ ลุงก็กำลังเตรียมของลงจากรถอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไป สรรพสามิตกันค่ะ ไปจดทะเบียน ทรัพย์สินทางปัญญาค่ะ เรื่องลิขสิทธิ์เพลงนะคะ นี่มากันครบหรือยังก็ไม่รู้นะคะ แต่เรามาก่อน แล้วเราก็หลงทางก่อนนะคะ แล้วเราก็ <laughs> มารอลงจากรถค่ะ ตอนนี้ลุงก็ยังไม่ลงจากรถนะคะ ป้าแตนลงไปแล้ว รอลุงอยู่ค่ะ เด็กนักเรียนก็เล่นกีฬาอยู่นะคะ ตอนนี้ โรงเรียนอะไร อยู่สกลนคร ลุงพลลงรถมาแล้วค่ะ โอ้ ลุงพล FC ลุงพลเต็มโรงเรียนเลยค่ะ ตอนนี้กรี๊ดกันใหญ่เลยค่ะ <laughs> ลุงพลมานะคะ วันนี้ลุงพลมาค่ะ ลุงพลมาหาเด็กๆแล้วค่ะ ลุงพลมาหาเด็กๆค่ะ ลุงพลไปถ่ายรูปกับเด็กๆนะคะ FC ลุงพลเยอะแยะเลยค่ะ มาสกลนะคะ เข้าไปเหรอ
ป้าแตนอยู่ไหน ลุงพลหล่อมาก
ลุงพลหล่อมากเลยครับ
ครับเด็กๆดีใจนะครับโรงเรียน
เด็กๆดีใจนะคะ ถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วย เด็กๆมาให้กำลังใจเต็มเลยค่ะ ดีใจแทนเด็กๆเลยค่ะตอนนี้
ถามป้าแตนอยู่ไหนครับใช่ครับถามป้าแตนอยู่ไหนลงมาแล้วนะครับ
ป้าแตนอยู่ข้างหลังค่ะป้าแตน
อันนี้โรงเรียนแตกครับโรงเรียนแตกครับ
ตัวจริงตัวปลอมครับนี่
ตัวจริงและตัวปลอม
ตัวจริงค่ะตัวจริงค่ะ
ตัวปลอมเหรอครับ
ตัวจริงค่ะคนสกลค่ะ ลุงพลคนสกลนะคะ คนสกลค่ะ
มากันใหญ่แล้ว
ป้าแตนมาถ่ายรูปหน่อย
มาแล้ว เดี๋ยวลุงพลมาใหม่นะครับลุงพลไปพาณิชย์จังหวัดก่อนนะครับ
เดี๋ยวลุงพลมานะคะ เดี๋ยวลุงพลไป
บ๊ายบายลุงพล
โอ้ FC ลุงพลเต็มแล้วค่ะ อ้าวไม่ถ่ายรูปกับลุงพลละคะลูกๆอ๋อไม่ถ่ายรูปค่ะ เดี๋ยวเขามาอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวลุงพลมาจดลิขสิทธิ์เพลงวันนี้ ทรัพย์สินทางปัญญา
ลุงพลมาทำอะไร
มาจดลิขสิทธิ์เพลงเป็นของตัวเองค่ะ
เพิ่มกับโรงเรียนนะครับ
ลุงพลบอกมือให้หน่อยค่ะ
ตอนนี้ FC ลุงพลเต็มโรงเรียนเลยค่ะ บรรยากาศ FC ลุงพลค่ะ โอ้น้องๆออกมาต้อนรับลุงพลเต็มเลยค่ะแต่ออกจากโรงเรียนไม่ได้ค่ะตอนนี้ เดี๋ยวลุงพลไปจดลิขสิทธิ์เพลงก่อนนะคะเป็นทรัพย์สินทางปัญญาค่ะเดี๋ยวลงมาจะมาหาน้องๆอีกรอบหนึ่งค่ะ ตอนนี้ลุงพลก็ มาจด ทะเบียนลิขสิทธิ์เพลงนะคะเป็นทรัพย์สินทางปัญญาค่ะตอนนี้ก็คุยกับเจ้าหน้าที่อยู่นะคะ
อันนี้จะส่ง รายชื่อเพลง แต่ยื่นเนื้อเพลงใช่ไหมคะ เขียน
ใช่
เคยโทนนิทานใช่ไหมคะ อยู่ 7912 ตำบลกกตูม ตำบลดงหลวง อยากหาเนาะอยู่บ้านเฮาเนาะ นี่หน้าที่จังหวัดค่ะ หารายชื่อเพลงก่อน ลิขสิทธิ์เพลง ลิขสิทธิ์เพลงแต่เนื้อเพลงไหนคะ
ไปเพลง
ไปถึงเพลงที่จะขอลิขสิทธิ์นะคะ เนื้อเพลง อันนี้เป็นรายการรับรอง ไปที่การยืนยันตัวตนทางระบบ แต่เนื้อเพลงค่ะ
ตอนนี้ก็กำลัง คุยกับเจ้าหน้าที่อยู่นะคะ
ไปเลี้ยวซ้ายตรงนี้ค่ะ ก็ได้ค่ะ อันนี้ยังขาดเนื้อเพลงนะคะ ใช่ ไปยัง ท่านบอกว่าท่านเอามาที่แล้ว แต่ว่ายังขาดเนื้อเพลงเรามีเนื้อเพลงมานะคะเราครบเอกสารเราจะ เขาพิมพ์เนื้อเพลงมาใช่ไหมคะ แล้วตอนที่เรียนจะยื่นไปเนี่ยได้สแกนเนื้อเพลงเข้าไป อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีเราได้ช่วง
ได้ คงบ่มีอาชีพอย่างเนาะ เกิดลายนะเดี๋ยวยิงสแกนเข้าไป
เพลงเดียวที่ให้ เพลงนี้
ไม่ได้เป็นอย่างเนาะ
เนี่ย
เดี๋ยวเปิดหน้ากัน
แต่เรื่อง แต่ต่อ แต่นั่ง เริ่มต้นที่เพลงนี้ เพลงมาเป็นเนื้อเพลง
กับหน้ารักเองค่ะกับหน้ารักเองกับตรงไหนลาย
ตอนนี้ก็กำลังหาเนื้อเพลงนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาจะให้ มีเนื้อเพลงด้วยค่ะที่จะมาจดลิขสิทธิ์นะคะ เพราะทางลุงพลไม่ได้เตรียมมาค่ะ
คือตอนนี้เราขาดเนื้อเพลง ขาดเนื้อเพลงอย่างเดียวก็จะเกิดดูแลตามกฎหมายครับ ต้องตามกฎหมาย ขาดเนื้อเพลง ตอนที่เรา ทิ้ง
ใช้ตัว QR code หรือใช้ไอ้แท็กได้เลย แท็กโลเลย